คำเตือนคลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูแล้วก็จะเยี่ยมมากเลยอย่าลืมนะ สำหรับใครที่ยังไม่กดแจ้งเตือนกดติดตามแล้วก็ไปกดกระดิ่งตรงนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยโอเคก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับคลิปใหม่แต่เสื้อเดิมๆนะก็อย่างที่บอกไปแล้ว <laughs> ว่าพี่ทำคลิป สิบคลิป ต่อหนึ่งวันนะฮะนี่วันนี้พี่ก็มีนี่เลยเมื่อกี้เพิ่งไปเก็บมาสดๆร้อนๆเลยนะ ไม่รู้ว่าของใคร ก็เออเพื่อการทดลองอะนะ สับปะรดครับผมนี่คือสับปะรดนะ สับปะรดสับปะรดโอเคมันคือสับปะรดนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยเดี๋ยวเราจะใช้เจ้าประทัดลูกบอลกันนะโอเคเดี๋ยวไปเอาเจ้าประทัดลูกบอลก่อน โอเคเราก็อยู่ในทุ่งนาน้อยอีกแล้วนะเถียงนาน้อยนะ โอเคอุ้ยมีคนจุดประทัดน้องๆโอ้พระเจ้า เออมีคนจุดเล่นกับเราฮะโอเค นี่นะครับผมสิ่งที่เราจะเอาไปทำการทดลองนี่เลยนี่นี่เห็นไหมครับ มีอยู่สองอย่างสองสไตล์ โอ้พระเจ้าเราจะเหมือนแบกิวไปทุกวันแล้วโอเค เราจะหาที่จุดกันนะ โอ้เราได้ที่แล้วนะโอเคพี่จะขอกลับมุมกล้องให้น้องๆได้ดูกันนะ โอเคกลับกันเลยครับผมโอเค จะขอนั่งตรงนี้แล้วขอกลับกล้องเลยนะโอเคและนี่ก็คือหน้าตาตอนที่พี่กลับมุมกล้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเมื่อทำการทดลองเราก็ต้องเอามาให้สุดนะครับผมนี่คือสับปะรดที่พี่ได้ทำการ อ่าเก็บมานะ ของใครไม่รู้อ่ะมัน <laughs> ไม่เป็นไรเรามาทดลองนะครับผมโอเคนี่คือสับปะรดและนี่ก็คือเจ้าประทัดลูกบอลนั่นเอง โอเค ใครอยากจะสั่งซื้อก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook พี่เลยนะครับ โอเค หรือใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็สามารถ อะไรอะ คอมเมนต์ไว้ใต้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมหรือว่าใครดูแล้วไม่เข้าหูไม่เข้าตาก็กดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะ <laughs> โอเค บางคนก็บอกว่าพี่เหมือนเสียงเต้พี่เต้นะพี่เต้ Accent Fire พี่ไปเหมือนตรงไหนนะเบ้าหน้าพี่ออกจะไปทางไอ้นี่นะน้องๆเบ้าหน้าก็ไม่ได้หล่อเหลาอะไรนะแต่ว่าเสียงมันอาจจะคล้ายๆกันนะเพราะว่าเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะน้องๆโอเค เดี๋ยวพี่ไปขอหาไม้มาก่อนเนี่ยมาเจาะรูมันแข็งมากเนี่ยแข็งโป๊กเลยโอเคเดี๋ยวพี่มานะครับผม รอสักครู่นะ โอเคพี่ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ได้ไปเจอไม้แหลมๆอันหนึ่งนะน้องๆพี่คิดว่ามันน่าจะแข็งแรงและทนทานนะโอเคเราก็จะขอเสียบยังไงดี เราจะเสียบยังไงดีอันนี้ปักไว้งี้เหรอ เสียบตรงรูนี่เหรอลองดูสิ โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลย นี่นะเราจะ โอ้หักแกนออกไปเลยครับ นี่ เราจะแยงรูตรงนี้นะครับ โอ้ น้ำกระฉอกเลย ทุกคนโอ้ ดูนี่สิ <laughs> ยอดเลย ดูสิมันเป็นรูไอ้นี่เลยนะ โอเค หากเราพร้อมแล้วนะครับผม เราก็จะทำการทดลอง โอเคหลังจากนั้นนี่ นี่ก็คือลูกประทัดที่เราจะต้องทำการทดลองนะฮะเออเราจะใส่ไปอย่างนี้นะ โอ้เห็นไหมเห็นไหมโอเคเดี๋ยวพี่จะปรับกล้องมาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง โอเค และนี่ก็คือเจ้าประทัดลูกบอลในลูกสับปะรดนะ โอ้ดูนี่สิ โอ้ทำท่าหล่อด้วยครับ <laughs> ทำท่าหล่อด้วยโอเคเดี๋ยวเราไป หาที่ทดลองกันเลยครับผม โอเคครับผมเราน้องๆคิดว่ายังไงเราจะเอาไปตั้งในทุ่งนาดีไหม หรือเราจะตั้งไว้บนบก โอ้พี่ไม่ไม่แน่ใจนะ โอเคเขาตั้งไว้ นี่แล้วกันแล้วกันนะ ให้มันดูแบบว่า น่าดูน่าดูหน่อยโอเค โอเคนี่เราได้แล้วนะเอาเนินนี้แล้วกันนะ เอาเนินนี้นะเอาเนินนี้แล้วกันนะครับ โอเคพี่จะขอถอยกล้องมาประมาณนี้นะครับผม โอ้ดูนั่นสิทุกคน สับปะรดเราพร้อมแล้ว เอ่อคลิปพี่กายพี่กายจะลงคลิปทุกวันพี่จะลงสลับวันนะจะลงสัก จะลงวัน จะลงวันอะไรดี เดี๋ยวพี่กายจะลงสักวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับผม แต่ถ้าพี่กายทำคลิปเยอะๆเดี๋ยวพี่กายจะลงให้แบบวันเว้นวันนะแต่พี่กายยังไม่การันตีนะครับ แต่พี่กายก็จะลงวันอังคารอ้าวเอาหลักๆเลยวันอังคารกับวันไอ้นี่ วันพฤหัสนะครับ ดีไม่ดีอาจจะมีแถมวันอาทิตย์ให้นะ โอเคน่าจะสองวันคลิปสองวันคลิปนะโอเคหากใครพร้อมแล้วไปเริ่มชมกันเลยครับ หนึ่งสองสาม ติดแล้วครับ ว้าว ว้าวสุดยอดไปเลย ว้าว ว้าวสุดยอดไปเลยทุกคน โอ้พระเจ้า โอ้ดูนี่สิ โอ้ดูนี่สิครับผม โอเคเดี๋ยวพี่ให้ดู โอเค นี่นะครับ สับปะรดนะ อร่อย เขาบอกว่าอร่อย <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวพี่พาไปดูใน slow motion กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ติดแล้วครับวิ่ง อ้าวดูเสร็จแล้วเหรอ อ้าวตัด slow motion น้อยไปเหรอ โอเคจบคลิปนี้แล้ว <laughs> ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม หากใครที่เข้ามาใหม่นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพี่ด้วยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปกินมันก่อนโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย